ชาวอาเซียนคิดว่าประเทศไทยทำเองไม่ได้ แต่พอเห็นความคืบหน้ารถไฟความเร็วสูงไทยกลับเปลี่ยนความคิดทันทีเพจดังโพสต์รถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเฉียงเหนือ สถานีสระบุรี จังหวัดสระบุรี ภาคกลางของประเทศไทย ห่างจากกรุงเทพมหานคร หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ย้ำว่านี่คือเงินลงทุนที่ลงทุนโดยรัฐบาลไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางด้านความคิดเห็นชาวอาเซียนที่เคยคิดว่าไทยต้องพึ่งพาเงินทุนจากจีน กลับเปลี่ยนความคิดแห่ซูฮก ไทยพัฒนารถไฟความเร็วสูงโดยไม่พึ่งพาเงินลงทุนจากจีน ไม่เหมือนอาเซียนชาติอื่นอย่างประเทศรอบข้างไทยแทบจะถูกจีนครอบงำประเทศขึ้นทุกวัน ทางด้านกัมพูชาบางคนบอกนี่แหละคือของขวัญจากจีน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นรับชมได้ใน อี พี นี้กันได้เลยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมก็หวังว่าท่านผู้ชมจะมีความสุขตามอัตภาพกันนะครับ โดยล่าสุดทางเพจ Develop Thailand ประเทศไทยไปโลด ได้อัปเดตงานก่อสร้างล่าสุดเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรี รถไฟความเร็วสูงไทยจีน สัญญาที่ สี่ขีดเจ็ด เป็นสถานีที่คืบหน้าที่สุดในโครงการ สถานีสระบุรีสัญญาที่ สี่ขีดเจ็ด ตั้งอยู่ที่ตำบลตะกุด อำเภอเมืองสระบุรี บริเวณด้านหน้าศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรี ชั้นที่หนึ่ง ชั้นชานชาลารถไฟทางไกลในอนาคต ชั้นที่สอง ชั้นจำหน่ายตั๋วและเปลี่ยนถ่ายผู้โดยสาร ชั้นที่สาม พื้นที่โถงพักคอยรถไฟความเร็วสูง และชั้นที่สี่ ชั้นชานชาลารถไฟความเร็วสูง ตัวสถานีเป็นอาคารยกระดับความยาว สามร้อยสิบ เมตร สามารถรองรับตู้รถไฟได้มากถึง สิบสอง ตู้ขบวน กว้าง หกถึงแปด เมตร ระดับความสูงชานชาลาจากระดับสันราง หนึ่งถึงหนึ่งจุดสองห้า เมตร ขึ้นอยู่กับชนิดของขบวนรถ ครับและหลังจากที่ชาวอาเซียนทราบความคืบหน้าดังกล่าวนี้แล้ว พวกเขาจะมีความคิดเห็นเช่นไรนั้น รับชมไปพร้อมๆกันกับ ES-NEWs กันได้เลยครับ ไปเริ่มที่ความคิดเห็นชาวอาเซียนท่านแรกได้เข้ามากล่าวว่า สวยงามและดีจริง ยินดีด้วยกับประเทศไทย และหวังว่าเวียดนามของเราจะพึ่งตนเองได้ในไม่ช้า และมีประสบการณ์ดีๆในการสร้างรถไฟความเร็วสูงแบบคุณ เพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมรถไฟความเร็วสูงแบบคุณ ความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่า การก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงดำเนินไปอย่างราบรื่นยอดเยี่ยมมากประเทศไทย จากความคิดเห็นนี้คอมเมนต์ได้เข้ามาตอบว่า ว้าว จีนมีรถไฟความเร็วสูง สามหมื่นสามพันสองร้อย ขบวน ประเทศไทยเกือบจะเท่าๆกันกับประเทศจีน เหลือเพียง สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ขบวนเท่านั้น และมันดีกว่ากัมพูชาแค่หนึ่งขบวนจากความคิดเห็นนี้ก็มีคนเข้ามาตอบกับชาวเขมรว่า ถ้าเปรียบเทียบระหว่างไทยกับกัมพูชา ไทยอาจจะมีรถไฟความเร็วสูงแค่ขบวนเดียวนะ แต่ถ้าเทียบรถไฟธรรมดาน่าจะเกิน หนึ่งหมื่น คันนะ เก่งจังเลยกัมพูชา และความคิดเห็นต่อมาก็ได้เข้ามาตอบกับชาวเขมรอีกว่า อย่างน้อยในประเทศไทยเราก็ได้เริ่มต้นแล้ว และเกือบจะเสร็จสิ้นแล้ว และประเทศของคุณล่ะมีหรือยัง ฉันหวังว่าประเทศของคุณจะสร้างขึ้นในไม่ช้า ความคิดเห็นชาวอาเซียนท่านต่อมาได้เข้ามากล่าวด้วยความสงสัยว่า คุณแน่ใจหรือว่ารัฐบาลไทยไม่กู้ยืมเงินจากต่างประเทศหรืออะไรทำนองนั้น จากความคิดเห็นนี้ก็มีคนเข้ามาตอบว่าเงินกู้ภายในประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทย และความคิดเห็นนี้ก็ได้เข้ามาตอบว่า แน่นอนว่างบประมาณมาจากรัฐบาลไทย คุณสงสัยเกี่ยวกับอะไร เช่นเดียวกันกับท่านถัดมาได้เข้ามาตอบว่าหากต้องการกู้ต้องมาจากภายในประเทศ เพราะสถาบันการเงินในประเทศไทยเข้มแข็งมาก รัฐบาลไทยได้ให้เงินกู้และบริจาคเงินแก่หลายประเทศ และยังเป็นเจ้าหนี้ของ ไอ เอ็ม เอฟ หนึ่งจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ ส่วนมุมมองต่อมาชาวอาเซียนได้เข้ามากล่าวว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่นักท่องเที่ยวเดินทางมามากที่สุดในโลก ยิ่งถ้าได้รถไฟความเร็วสูงนักท่องเที่ยวจะกระจายไปตามภูมิภาคอื่นๆ เยี่ยมไปเลย ส่วนคอมเมนต์ต่อมาได้เข้ามาตั้งคำถามว่าฉันสงสัยอย่างมากว่า จี ดี พี ของประเทศไทยควรจะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ต่อหัวเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาครับชาวกัมพูชาได้กล่าวว่านี่คือของขวัญจากจีน ส่วนคอมเมนต์ต่อมาได้เข้ามากล่าวด้วยความสงสัยว่าไม่ใช่หนี้จีนแบบ จี ยี่สิบ หรอ จากความคิดเห็นนี้ก็มีคนเข้ามาตอบว่าไม่ไม่จีนมีส่วนร่วมในการถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อให้ประเทศไทยได้เรียนรู้เท่านั้น แต่ทุนและการก่อสร้างเป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาชาวเขมรท่านนี้ได้เข้ามากล่าวว่าฉันคือชาวเขมรคนแรกที่เข้ามาคอมเมนต์โดยไม่เกลียดนับถือประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ อดทนรอเปิดดำเนินการ อยากสัมผัสประสบการณ์การนั่งรถไฟความเร็วสูงจริงๆ เคยนั่งรถไฟจากกรุงเทพไปนราธิวาสใช้เวลาหนึ่งวันหนึ่งคืน คอมเมนต์ต่อมาชาวฟิลิปปินส์ได้กล่าวว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ยากจนและด้อยพัฒนา คอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่าทำไปเรื่อยๆ ทุนเราเองอย่าไปเหมือนเขมรลาวอินโดมาเลเซีย จีนกลืนประเทศหมดแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ งบคนไทย ฝีมือคนไทย ของคนไทย ใช้ไปไม่เป็นหนี้ใคร เม้นต่อมาครับได้เข้ามากล่าวว่า ค่อยเป็นค่อยไป เอาความรู้ เอาความคุ้มค่า ไม่ต้องเสียประโยชน์เป็นอาณานิคมของใคร ให้ทาสจีนมันดิ้น ลากเส้นจินตนาการอ้อมไทยไป สุดท้ายจีนก็มุ่งมาที่ไทยอยู่ดี คอมเมนต์ต่อมาครับ ประเทศไทยยอดเยี่ยมเสมอ ส่วนมุมมองต่อมาชาวอาเซียนได้กล่าวว่าช่างเป็นถนนที่น่าทึ่ง คอมเมนต์ต่อมาครับ การใช้ชีวิตในประเทศไทยฉันไม่เคยเจอสิ่งนี้มาก่อนเลย อัศจรรย์มากประเทศไทย เม้นต่อมาครับ ดีใจที่ประเทศไทยประสบความสำเร็จในการสร้างโครงข่ายรถไฟความเร็วสูง ในเวลาเดียวกันสหราชอาณาจักรก็ต้องลดและยกเลิกโครงการที่คล้ายกัน เนื่องจากเงินทั้งหมดสำหรับโครงการได้สูญเสียไปเนื่องจากการจัดการที่ไม่ถูกต้อง หรือถูกขโมยไปโดยแผนการคอร์รัปชัน คอมเมนต์ต่อมาครับ เพื่อนบ้านกรีดคอแตกแล้ว ทุนไทยทำเองทั้งหมดไม่พึ่งพาจีน คอมเมนต์ต่อมาครับ เอาใจช่วยให้เปิดใช้เร็วๆ เพื่อความเจริญของภูมิภาครอบนอก คอมเมนต์ต่อมาครับ ทั้งหมดนี้คืองานโยธาโดยผู้รับเหมาชาวไทย เมนต์ต่อมาครับ รถไฟความเร็วสูงไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งเงินทั้งการก่อสร้างก็ฝีมือคนไทย ไม่เหมือนของข้างๆบ้านที่โดนจีนขนเงินออกทุกๆปีกว่าครึ่งชั่วชีวิตคนคนหนึ่ง เม้นต่อมาครับ ประเทศไทยจะพัฒนาและสร้างไปเรื่อยๆ ก้าวช้าๆอย่างมั่นคง ถึงจะเดินช้าแต่ก็ไม่เคยหยุดเดิน ความคิดเห็นต่อมาครับ สุดยอดมากประเทศไทย รักจากมาเลเซีย เม้นต่อมาครับ ไทยพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ รักไทยแลนด์จากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาครับ นี่คือ เอช เอส อาร์ ใช่ไหม เช่นเดียวกันกับอินโดนีเซียใช่หรือไม่ จากความคิดเห็นนี้ก็มีคนเข้ามาตอบว่าใช่แน่นอน ส่วนคอมเมนต์ต่อมาได้เข้ามากล่าวถึงชาวกัมพูชาว่าขอบคุณคนงานชาวกัมพูชา ส่วนคอมเมนต์ต่อมาได้เข้ามากล่าวแซะชาวเขมร เนื่องจากชาวเขมรจำนวนมากได้เข้ามากดหัวเราะต่อรูปภาพของโครงการรถไฟความเร็วสูงของไทยนะครับ เขากล่าวว่าเด็กๆที่เข้ามากดหัวเราะที่บ้านขุดดินกันหรือยังครับ ได้ข่าวว่าเริ่มศึกษาโครงการรถไฟใต้ดินตั้งแต่ปี สองพัน นี่ก็ สองพันยี่สิบสี่ แล้ว ถ้าขาดจอบขาดพลั่วก็ขอรับบริจาคที่จีนได้นะครับ ส่วนมุมมองต่อมาได้กล่าวว่า ฉันยังตั้งตารอที่จะได้เดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงขบวนนี้ในอนาคตอันใกล้นี้ นี่มันคงจะเป็นหนึ่งในเส้นทางรถไฟที่ดีที่สุดและสวยที่สุดในเอเชีย ผมเชื่ออย่างนั้น คอมเมนต์ต่อมาครับ ตอนนี้ฉันอายุ หกสิบ ปีแล้ว และหวังว่าจะได้อยู่เพื่อจะได้ดูมัน ความคิดเห็นต่อมาชาวอาเซียนได้กล่าวว่า สิ่งนี้จะดีมากสำหรับประเทศไทย เยี่ยม ความคิดเห็นต่อมาครับ เมื่อเอ่ยคำว่ารถไฟความเร็วสูงไทยจีน อาจจะให้คนกังวลได้ว่า เมื่อเสร็จแล้วต้องวิ่งผ่านลาวไปถึงจีน ยังสามารถนำไปใช้ในประเทศและนำไปพัฒนาต่อได้ ส่วนภาคอื่นๆก็สามารถนำไปใช้ได้ ส่วนความคิดเห็นชาวอาเซียนท่านต่อมาได้กล่าวว่า ว้าว เป็นโครงการที่ยอดเยี่ยมจริงๆ และแทบรอไม่ไหวที่จะเห็นมัน ส่วนคอมเมนต์ต่อมาจะเป็นคอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านสุดท้ายได้เข้ามากล่าวว่า ภาพที่ยอดเยี่ยมของโครงการอันยิ่งใหญ่ประเทศไทยพัฒนาไวมาก ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นชาวอาเซียนที่มีต่อความคืบหน้าสถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีของประเทศไทยนะครับ เพื่อนๆล่ะครับฟังแล้วรู้สึกเช่นไร อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าหากท่านผู้ชมฟังแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับสำหรับตอนนี้เองแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ